ไฟใช้ไม่ได้แล้ว เสียงตู้มเมื่อกี้ก็คือเสียงไฟฟ้าดับทั้งเมืองยังไงล่ะ
หม้อแปลงเหรอ แปลงระเบิด
ระเบิดทั้งเมืองอะแหละ ทั้งภูมิภาค แต่ว่าวิทยุใช้ได้เพราะเป็นถ่าน เดี๋ยวไฟดับหมดละ เราต้องไปหา เครื่องปั่นไฟ ซึ่งแถวนี้มีปั๊มน้ำมันใกล้ๆเติมเชื้อเพลิงเครื่องปั่นไฟง่ายมาก ดีเลย ยังจำได้นะวันนั้นที่แบบ เอาเครื่องปั่นไฟมาแล้วไม่ดูแลแล้วมันระเบิดคาบ้านน่ะ ตอนที่เล่นกับพวกพันน่ะ อันนั้นโคตรแย่ ฐานพวกเราอุตส่าห์แบบยิ่งใหญ่แล้วเชียว เก็บเศษกระจก เอ้ยไม่ต้องเอาวางไว้น่ะ เผื่อใครปีนเข้ามาจะได้ยินเสียง อุ้ยแต่นี้บ้านหนาวอ่ะปื้มหนาวจังเลย Nox Power Grid Blackout เนี่ยไฟดับละ
ตีหนึ่งนิดๆค่อยไปนอนหมายถึงชีวิตจริงนะ French
มาละเอาปื้มไปไหนเนี่ย
เราไปหาเสบียงของกินดีกว่า
โอเค
เฮ้ยโจร
มีโจรมีโจร เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมา ปิดวิทยุ มีโจรอยู่แถวบ้าน ไม่ไรถึงไฟจะดับเราก็ตกปลามากินได้อยู่หรือเปล่า เราต้องใช้แก๊สใช้ไฟในการทอดอาหารนี่หว่า ซึ่งไม่มี
อุ้ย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 
เฮ้ย ปื้ม
ไม่เห็นมุมเรามันมืดอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยสไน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  เจ็บตรงไหนวะเนี่ย
เจ็บ
โดนยิงจาก
ต้อง ที่คีบอ่ะ
ไกลๆเลย มุมอะมุมริมน้ำอะริมน้ำเลยอะ
โห
ใช่มันยิงไปจากนู่นเลย
เจ็บอ่ะโอ้ยอยู่ดีก็เจ็บโอ้โห
ไอ้ปื้ม <laughs> โดนยิงดีนะปื้มนี่เป็นคนที่แบบรับกระสุนแทนเราตลอดเลยวะ ไม่งั้นเราได้เจ็บละ
เลือดลดทีๆเลยอ่ะพันแผลแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วเฟ้นต้อง ไอ้ที่ เลือดไหลหัวกระสุนฝังอยู่อ่ะเอาออกเนี่ย
มานี่มานี่นี่
คีบอยู่ในรถนี่
ไม่อยู่ในเกะอยู่ในเกะมาแล้วมาแล้วแล้ว
เป็นเอาออกให้หน่อยดิ
มีอุปกรณ์เยอะเลย มานี่ไหนดูหน่อยสิ กำลังเอากระสุนออก
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันยิงไปไหนวะ กำลังเย็บแผล พันแผลให้ละ เรียบร้อย เฮ้ยโจรมา
นี่ด้วยดิอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็อีกอ่ะ
มาทำอะไรมาทำอะไร ไหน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 มีแผลหนึ่งใช่ไหม
บ้านเราต้องปิดให้มิดกว่านี้ดูตรง
<laughs> นั่นน่ะดิ อ่ะเย็บแผลแล้วก็พันแผลให้ เอ้ยไม่ใช่พันแผล กูอันนี้เลย เย็บแผลด้วยหุยเลือดปื้มมึงลดโคตรเยอะ โอ้โหเจ็บหนักนะเนี่ย มาต้องให้เราลุยละ
พันแผลด้วย
เหมือนเวลาเย็บแล้วมันพันให้เลยนะ
ปวด วันนี้ไม่ขึ้นพัน
โจร ใช่ปะกูว่าใช่ วิ่งเข้ามาอย่างงี้ไงก็โจรละ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยฮอ
อุ้ยวันนี้ทำไมปื้มแม่งเป็นวันโชคร้ายของปื้มเนี่ย มาต้องพักฟื้นอยู่บ้านแล้วล่ะแล้วก็นอนเตียงนอนเตียงกันไปเรื่อยๆแล้วก็กินอาหารกระป๋องที่เหลืออยู่ แน่ต้องแบบนี้ กินอาหารกระป๋องหลังรถ มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านแถวนี้ว่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาคนกำลังกินข้าวอยู่ ว่าแต่มันเข้ามาได้ไงวะอ๋อมันพังประตูเข้ามา โอ้ยเจ้าพวกซอมบี้ พวกเธอนี่ก็นะ <laughs> บ้านแหกบ้านแหกตอนนี้ มีวิธีคือเอารถไปบังหน้าประตู ถ้าแบบนี้ได้อยู่มา
โอ้
เอารถไปจอดบังไว้หน้าประตูเลย แบบนั้นวิธีที่เข้าได้ก็คือปีนไม่ก็คานเข้าสำหรับพวกที่บุกรุกอะนะ โอ้ยทำไมรถนี่มันเร่งเครื่องไม่ค่อยออกเลย ได้ละ แบบนี้ซอมบี้แน่เข้าไม่ได้ใช่ เข้าไม่ได้แล้วโอเค นอกจากมันจะทุบรถนะ ปื้มอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องไฟเหรอ่ะ
อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ เอ้าเครื่องปั่นไฟนี่มาอยู่นี่ได้ไงวะ แต่ไม่มีน้ำมันว่ะ เฮ้ยปื้มมีความรู้เรื่องไฟฟ้าไหมเนี่ยถ้าต่อกับบ้านใช้ได้เลยเนี่ย ถ้ามีน้ำมันอ่ะนะ แต่ว่าต้องเอาไปวางไว้ข้างนอกว่ะถ้าวางไว้ข้างในเดี๋ยว
อืม
จะโดนลมควันลมแก๊ส เดี๋ยวจะตุยเอา
ง่ายๆคือระเบิด
ใช่แล้ว ไอ้ไม่ใช่แค่ระเบิดมันเป็นแบบแก๊สเขียวๆด้วยแก๊สพิษอะไร มันต้องระบายจากข้างนอกว่าแต่ เราหิวข้าวจัง กินอาหารกระป๋องแป๊บ เมื่อกี้โดนขัดจังหวะ กินหมดแล้ว กินต่อ เอาให้อิ่ม อาหารกระป๋องมันให้แคลอรี่น้อยยัง เฮ้ยอันนี้มันเป็นกระป๋องที่เจ๋งมากเลยกินแล้วไม่หมดด้วยนะกินได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่เหรอ
จริง
บั๊กเหรอ
บักอันนี้บัก เนี่ย
ถ้าทิ้งแล้วจะหายไหมเนี่ย
อ่ะลองดู อ่ะปื้มลองเอาไปกินดูมันต้องเปิดแล้วกินนะแต่ละรอบอะ แต่ว่า <laughs> มันกินได้เรื่อยๆกระป๋องบาร่าอะไรเนี่ย เนี่ยพอเปิดปุ๊บกินแล้วก็ลองดูนะว่ามันยังอยู่วะถ้ายังอยู่แสดงว่าบักละ กระป๋องกินไม่จำกัดของโดราเอมอน
อ้าวหายเทขยะเลย
เอ้า ปื้มกินแล้วหายเลยว่ะโอ้อดเลยอาหาร infinity กู
<laughs> ไม่เราต้องอุ๊ย
เฮ้ยยิงปืนกันอีกแล้ววะ แน่เป็นเฉพาะเราอะแหละ ที่กินแล้วไม่หมด
โอ้แบตเตอรี่
หืม
ฮอมันจะทำอะไรเนี่ยทำไมมันบินไปมาเนี่ย
ไม่รู้ฮะมันยิงหรือเปล่า
มันจะยิงเราไหมเนี่ย
ลองออกไปดูกัน ไม่ยิงฮะ ศพหอยนี่มีแม็ก M16 เต็มเลยนะ มาดูมาดู
โอ้
มี3แม็ก แม็กละ30นัดอะ ในที่มันบุกบ้านเราเนี่ย
เฮีย
ข้างนอกนี่แหละ
เฮียมีปืนใช้แล้ว
ดี ก็นี่ไง เรามายิงไอ้พวกนี้แล้วก็แย่งกระสุนมันมา แค่นี้ก็มีปืนใช้ดีๆเลย ไอ้พวกนี้มันเอากระสุนมาซะเยอะเชียว อุปกรณ์การแพทย์เก็บไว้ในกระเป๋านี้ละกัน Medical Satchel ปื้มอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
ก็ว่าเสียงใครเดินตกใจหมด เริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอน <laughs> บางทีมันก็หลอนเหมือนกันนะ
งั้นวันนี้เราอยู่กันอยู่แค่นี้นะเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็พอละ
ป้าไปนอนพักไหมปื้ม ไม่ถึงไปนอนบนเตียง มันจะได้หายเร็วๆ เอายานอนหลับมาด้วย จะได้หลับยาวๆยานอนหลับ นี่ไง sleeping pills หยิบมาอันหนึ่ง กินยานอนหลับแล้วก็นอนแป๊บเดียวหายแน่นอนบอกเลย อาการของปื้มเนี่ย หลับหลับนอนนอนหลับหลับนอนนอน หุ้ยบ้านมืดจังน่ากลัวจัด เปิดไฟ
อืม
บ้าเอ้ยกลายเป็นเกมผีไปซะละ กินยานอนหลับ แล้วก็ นอนหลับเลย หลับยาวๆเสียงอะไรก็ไม่ลุก <laughs> ให้ตัวละครมันตื่นเองนะ เฮ้ยเสียงใครทักมาเฮ้ยอะไรวะ กูโดนผีหลอกเหรอ
ขึ้นมายังอะ
เฮ้ยแล้วตื่นอะ อะไรวะ
ตื่นละ
ปื้มตื่นเองใช่ไหม
ใช่
อ๋อหรือว่ายานอนหลับมันยังไม่ออกผลวะ แน่ต้องกินแล้วรอสักพักแน่เลยวะ
อืมงั้นเดี๋ยวพอกันไหมเดี๋ยวจะ
<coughs> โอเค
พักละ ใช่จะจามไม่หยุดเลย
ปื้มจามเหรอ
เออ
อาชิวเห
หวัดแดก
ม็นได้ยินเลย
ไม่เป็นไม้กดไง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม้กดเทนคงแบบคลิปได้คลิปได้แบบฮัชิวฮัชิวฮัชิว
ไม่ได้ยินอาชิว อุ้ยแม่งมืดทั้งเมืองเลยว่ะน่ากลัวว่ะ ปกติเมืองมันจะมีไฟอะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว มืดมาก น่ากลัวจังเลย502คิว ฆ่าโจรไป21คน14วัน4ชั่วโมงละ
ทีแรกว่าจะเล่นถึงตีหนึ่งกว่าโอ้ไม่ไหวละก็จาม
ไม่ถึง
พักเลย
ปื้มอะนะ
ใช่
ชีวิตจริงเหรอ
ชีวิตจริงถ้าจามในเกมที่ French น่าจะได้ยิน
อ๋อจามในชีวิตจริงแหมตกใจหมดหนาวเหรอ ใช่ไหม บ้านปื้ม
น่าจะ นอนนอนน้อย
นอนน้อยนี่เอง
ภูมิตก
เฮ้ยแต่ปีนี้เราไม่ป่วยว่ะปีนี้เราโชคดี เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เดือนแรกอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่นับปีใหม่นี่ดิหมายถึงแบบ ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนู่นเลยที่เป็นป่วยล่าสุด
สุขภาพดี
เออปีนี้สุขภาพดีเว้ย อ้าววันนี้มีบอลนี่ว่ะ เชลซีเวสต์แฮม แมชวีค 24โดนนำละ
ไปละเจอกันนะ
19.19 บายบาย
เจอกัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปบ้างแล้วดีกว่า ไป โคตรมัน เป็นเกมที่มันมาก Project Zomboid